ดับเบิลยู อาร์ วี Drive My Day และ B Dynamic Bond ใหม่จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
อ่ะกลับมาอยู่ต่อกับแฉ
ข่าวเช้า
ชาวพุทธตูมนะครับผมนะฮะมาเรียบร้อยแล้วนะต้อนรับเลยดีกว่านะสำหรับผู้ชายคนนี้ครับ
ครับผม ว้าตื่นเต้นจังเลยเย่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 อุ้ยตกใจเหมือนกันนะเห็น
ผู้ชายที่คนรัก ผู้ชายที่คนรักกันทั้งประเทศนะครับผมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาซิงเกิลนี้ฮะน้องบิวกิ้น
อ่า
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับผมสัวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องบิวกิ้นด้วย
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยิ้มทั้งน้ำตา
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
น้อง
อ๋อ
อ่าฮะ
เขายิ้มทั้งน้ำตา
โอ
กำลังอิน้เลยเพลงเมื่อกี้โอ้โ
โอ้โ
อ่าฮะ
ห
หเพราะมากเลยนะ
ปล่อยเพลงช้ามาอีก
ปาด
ใครเป็นคนร้องคะเนี่ยเพลงเนี้ย
แล้ว
ผมเองฮะ
โอ้โหสุดยอดมากส่งให้หวาน
มาบ่อยมากเลยทีเดียว
มาจนแทบจะซีกันแล้วมั้งเนี่ย
ใช่
นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับที่มา
โอ้โห
ๆเออ
โอ้โห
สิบ
โห
ถึงสิบยังฮะ
อันนี้คือซิงเกิลที่สี่ใช่ป่ะเราจะ
ถ้า
ใช่
ไม่พูดถึงอ่ะพูดถึงซิงเกิลที่ห้าที่หกกัน
อืม
ครับ
ยังไงฮะ
เผื่อไว้เลย
เอาซิงเกิลหน้าแล้ว
ซิงเกิลหน้า
นะฮะเอาซิงเกิลล่าสุดเลยน้องบิวกิ้นนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่หลายต่อหลายคนก็น่าอาจจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าเป็นเพลง
ถ
ช้าๆ
ครับ
สูไตล์แบบซึ้งๆ
ก
ครับผม
ประมาณนี้อันนี้คือแบบอกหักไหมพี่บิวกิ้นอย่างนี้
ก็อกหักนะผมว่าอกหัก
อ่า feel อกหักเนาะ
ทำไมหลังคุณอกหักบ่อยจัง
ฮะเราแบบเปลี่ยน mood บ้างไง
อ๋ออ่าอ่า
อ่
เราแบบเรารู้สึ
อ่าอ่า
า
กว่าเราปล่อยเพลงแบบ happy happy มาบ้างแล้วแบบไม่ได้ปล่อยเพลงเศร้านานแล้วอะไรเงี้ยเลยแบบ
อ
ครับ
เปลี่ยน mood มาบ้างอะไรเงี้ยครับ
ืม
อือฮึ
ยิ้มทั้งน้ำตานี่เป็นซิงเกิลเดี่ยวลำดับที่สี่ที่ตุ้มพูดไปนะภายใต้
ครับ
Billkin Entertainment
ครับผมถูกต้องเลยครับ
How do you feel
How do I feel
เขารู้สึกเป็นยังไง
เออนี่เป็นไงฮะ
อ๋อ ก็ตื่นเต้นนะผมว่าทุกครั้งที่เราปล่อยเพลงเราก็ตื่นเต้นทุกครั้งอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าแต่ละเพลงมันก็มีองค์ประกอบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าอะไรมันมันมันทำงานกับคนแค่ไหนแล้วเรื่องราวที่เราจะเล่ามันมันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็
อืม
ครับ
ก็ก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ปล่อยเพลงครับผม
อืม
อืม
เพราะคอนเซปต์เพลงเปลี่ยนความรู้สึกมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามคอนเซปต์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนะฮะ
คือแฟนๆเขาบอกว่าอยากฟังบิวกิ้นร้องเพลงช้าซึ้งๆบ้าง คือหมายถึงว่าแฟนๆเขาชอบอยากจะให้เราร้องเพลงช้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาบอกว่าอิน
ครับ
เออ
อืม
วันนั้นผมเห็นพี่พุทธถอดเสื้อที่นี่ใช่ไหมฮะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เป็น
ก็เขา
ได้ดูด้วยเหรอ
แฟนเป็นแฟนรายการเหรอ
เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับ
โอ้โหเป็นขับด้วย
เขาปากใหญ่เล่นโตแบบแมนยูยัง
เออ
อ
ไงก็ชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเชียร์ทีมอะไรนะ
่า ผมแมนยูครับผมแต่ว่าช่วงนี้แบบ
เจ็ดศูนย์ค่ะตลก
ผมพูดมันเยอะถี่มากแต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาค่อนข้างเงียบอยู่
เงียบเงียบ
เออเงียบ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 
สงบตัวแต่วันนี้พี่เชาจะถอดเสื้อด้วยใช่ไหมฮะ
เราก็
อะไรนะฮะอันนี้อาร์เซนอลวันนี้อาร์เซนอล
อ๋ออาจจะ
อ่า
พี่ชาวถอดไม่น่าดูเท่าไหร่คนที่ถอดแล้วน่ารู้สึกคือใครรู้ป่ะ
ครับ อ่า
พี่มาตูมเหรอ
มะตูมไง
ใช่
อุ้ย
พี่ประตูมาลิเวอร์พูล
ดวลหรือเปล่า
เออ
อ่า
เอา
กล้าหรือเปล่า
อ่า
อาร์เซนอลที่เป็นคุกกี้ป่ะหรือไง
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ทีมฟุตบอลฮะ
ไม่ใช่
อ๋อ
อย่าบูลลี่ครับ
รีบแบบ
เรียกว่านัดที่โดนไปเจ็ดเม็ดนี่คือ
เอา
ยิ้มทั้งน้ำตา
ยิ้มทั้งน้ำตาเลย
เออเอางี้ยิ้มทั้งน้ำตาเนี่ยถือว่าดราม่าหนักที่สุดเลยไหมบิวกิน
ก็ในช่วงปีสองปีนี้น่าจะใช่ครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเพลงช้ามานานแล้วตั้งแต่ก่อนช่วงที่อยู่ในรามิวสิกก็ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเพลงช้าเลยครับ
อือฮึ
ครับผม
แล้วไม่ความหมาย meaning ของยิ้มทั้งน้ำตาจริงๆนะมันคืออะไรของคนที่ถูกเลิกโดนทิ้งหรือคนที่ทิ้งเขาหรือไง
ผมผมว่ายิ้มทั้งน้ำตามันคือมันคือจริงๆแล้วมันก็คืออกหักแหละแต่หมายถึงว่ามันคือเรา
อืม
เรายอมรับถึงถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าทุกครั้งที่เรา เลิกกันไปหรือว่าจบความสัมพันธ์อะไรเงี้ยแล้วมันมันยังมีมันยังมีมุมดีๆที่ที่มันอยู่ในความสัมพันธ์แล้วหมายถึงว่าทุกครั้งที่เรามองย้อนไป
อืม
มันก็ยังสวยงามอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า
โอ้ ย
หมายถึงว่าทุกครั้งที่ที่เราจบความสัมพันธ์บางครั้งมันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ไม่รักกันอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่ามันอาจจะมีองค์ประกอบปัจจัยอื่นที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ซึ่งหมายความว่าการจบความสัมพันธ์ไม่ได้แปลว่าเราไม่พยายามอย่างเต็มที่
อ่า
โอ้ยเธอฉัน
อะไรเงี้ย
อ่า
อินนะเพราะฉันเพิ่งดูแปลรักฉันย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งใน
อ่า อ่า อ่า
อื ม
ในไอ้ Netflix ใช่ปะ
อ่า
แล้วอยู่ๆมานั่งพูดแบบเนี้ยอินเลยอ่ะ
นี่เลยอันนี้คอนเซปต์เพลงนี้
เออ จากรายการทั้งน้ำตา
มันเกี่ยวกับเรื่องราวแบบรักครั้งแรกของบิวกิ้นด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
เป็นรักครั้งแรกด้วย
ใช่ ครั้ง
อ๋อเห
ก็อยากจะ
แรก
รอ
ถ่ายทอดอีกมุม
ทำไม
อีกมุมมุมหนึ่งให้ทุกคนได้ทราบกันอย่างเงี้ย
ครั้งแรกคือเรายิ้มทั้งน้ำตาเลยเหรอ
ครับ ยิ้มน้ำตาผมว่าพูดไงอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
มันมันเหมือนความความรู้สึกที่เล่ามาในเพลงมันคือความรู้สึกที่เรารู้สึกว่า ต่างคนต่างพยายามเต็มที่ให้ให้ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าสุดท้ายคือเรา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 ยอมรับร่วมกันว่าโอเค
มันไม่ใช่
มันไปต่อไม่ได้ใช่ก็คือผมก็เลย
ไปด้วยกันไม่ได้
อืม
รู้สึกว่ามันยิ้มน้ำตาโดยที่เราไม่ได้เสียดายช่วงเวลาที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
อ่
อื
อ่าฮะมันคือจาก
า
มแล้วแล้ว
กันด้วยความเข้าใจ
จากกันด้วยความเข้าใจครับ
จากกันด้วยความเข้าใจทุกๆอย่าง
มันปรับ
อืม
ที่มันทำ
แล้วแต่มันก็มัน
ถูกต้อง
มันไม่ได้อ่ะ
อืม
อ่าฮะ
อืม
ได้ร่วมงานกับใครบ้างในเพลงนี้
โหเยอะเลยครับจริงๆเพลงนี้ได้พี่ไมโล Tilly Birds มา produce ให้แล้วก็ได้พี่เติร์ดมาเขียนเนื้อให้ครับผม
ว้า ว คุณเตอร์เขาว่างมาคิดเลยคุณ
ใช่ฮะ
ช่วงนี้เขายุ่งมากเลยนะ
เขายุ่งมาก
เออเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างฮะได้ทำงานกับคุณเติร์ดแล้วก็คุณไมโล
ก็จริงๆประทับใจนะครับผมผมก็ติดตามงานของพี่ๆทั้งสอง
ครับ
มานานอะไรเงี้ยตั้งแต่ทั้งเพลงที่เขาทำกันเองปล่อยเองแล้วก็เพลงที่เขาไป produce ให้คนอื่นอะไรเงี้ย
อ่า
เรารู้สึกว่า
อืม
เราก็อยากร่วมงานกับเขามานานแล้วแบบคุยกันมาตั้งนานเฮ้ยแบบเดี๋ยวมีโอกาสไปร่วมงานกันอะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
จนเราเรารู้สึกว่าเราเราอยากจะรองานที่มันเหมาะสมจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็
อืม
อืม
เป็นพอถึงจังหวะนี้เราก็มองหน้ากับพี่เบลแล้วก็ ต้องต้องพี่เติร์ดไมโลแล้วล่ะ
ไม่ได้คุยกันหรอกแค่มองหน้าแล้ว
อืม
มองหน้ากันเลยแล้วก็แบบเหมือนแบบคุยคุยกันเรื่องแบบคอน
รู้ สรุปคุยหรือมองหน้า
ก็คือเราเข้าใจกันอ่ะมะตูม
คุยกันก่อน
อ๋อโอเค
คุยกันก่อนคุยถึงคอนเทนต์ว่าจะให้
ไม่พี่สงสัย
คุยคุยถึงว่าจะให้คอนเทนต์ใครทำดีอะไรเงี้ย
อ่
เออเออ
คอนเทนต์นี้อะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็มองหน้ากันแล้วก็แบบ
า สรุปคุยหรือมองหน้า
สามสองหนึ่ง <laughs> มันต้องทำได้ทีละอย่างใช่ไหม
เออไม่ก็บิวกิ้นพูดว่ามองหน้ากันมองหน้ากับพี่เบลแล้ว
มองหน้ากันแล้วเข้าใจ
ฮะ
ก็คือทำโปรเจกต์นี้
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ได้มีการแบบว่าเออคุยกัน
ได้พูดคุยกัน
พูดคุย
สรุปแล้วคุยหรือมองหน้า
คุยก่อน
อ่า
อ่าคุยก่อนแล้วค่อยมอง
อ่า
คุยก่อน
หน้า
มองหน้า
แล้วก็
เพื่ออะไรไม่ไม่เราอะเพื่ออะไร
เอาอยากเอาชนะบิวกิ้นอ่ะ
คุยคุยจะไปถึงว่าอยากชวนใครมาทำแล้วก็มองหน้ากันแล้วก็รู้
อ่า
อ่า
ว่าเลยเหมือนกับว่าคิดถึงคนเดียวกันเลย
อ่า อ่าก็คือคุยก่อนแล้วก็มองหน้า
อ่า
มองหน้า
แล้วมองหน้าเสร็จแล้วมีกลับไปคุยอีกไหม
ก็ก็ก็คุยไปด้วยมองหน้าไปด้วยครับทั้งสอง
ฮะ
โอเค
แต่ตอนเนี้ยน้องเริ่มไม่อยากคุยกับเราแล้ว
เนาะ
ได้
ไม่แล้วไม่อยากมองหน้าด้วยนะเมื่อกี้
เออ
<laughs> งงงงเช้าอยู่ฮะ
เพราะว่าแต่ละเพลงของบิวกิ้นนี่ก็จะเปลี่ยนแบบว่าอ่าแบบคอนเซปต์คนเขียนเพลงโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
เออ
เปลี่ยนไปเรื่อยครับ
อืม
ๆเคย
อืม
คิดว่าอยากจะร่วมงานกับใครอีกไหมในในอันอันดับในอนาคต
อันดับหนึ่งในชีวิตเลยนะ
ยืนทำไมเดี๋ยวยืนทำไม
อะไร อะไร เผื่อเขาเผลอพูดชื่อเราออกมา
คน คนที่อยากร่วมงานที่สุดคือเดวิดฟอสเตอร์ครับ
โอ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ดิระดับบิวกิ้น
โอ้โหเป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้อยู่แล้วระดับ
เป็นไปได้เหรอ
ระดับบิวกิ้นอะ
อ่าฮะ
แนะนำว่า มองมองมองตาพี่เบล
มองตาพี่เบล
แล้วพี่เบลก็ทำอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่เหรอนี่ใช่พี่เบลเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเซอร์งกงกงก
อ๋อ
แล้วแล้วเอ่อเติร์ดกับไมโลเขามาดู part ไหนให้เรายังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเราเราก็ คิดคอนเทนต์มาก่อนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
ว่าเรื่องเรื่องที่เราอยากจะเล่าเป็นยังไงแล้วก็
อ่ะประมาณนี้
mood and tone ของเพลงอะไรเงี้ยเป็นยังไงอารมณ์ความรู้สึก
อ่าฮะ
อืม
พลังงานของเพลงเป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบเราก็
ครับ
brief เขาครับผมแต่ผมว่าผมว่าความพิเศษของสองคนนี้ผมว่าเขาเป็นคนที่
อ่าฮะ
เพลงทรงแบบเนี้ยเพลงที่มันที่มันเข้มข้นด้วยความรู้สึกอะเขาจะค่อนข้าง
อ่า เขาจะเค็มได้ดีนะ
แม่นค่อนข้างค่อนข้างแบบค่อนข้างดีแล้วผมผม
อ่าอ่าเค้น เค้น
เออ
รู้สึกว่า
เค้น
อย่างเพลงเนี้ย ค่อนข้างตรงโจทย์เลยคือหมายความว่า เราเล่ารายละเอียดในตอนบีฟอะไรเงี้ยแบบแป๊บเดียวก็คือ
ให้ให้เขาฟัง
ใช่ get แล้วก็พอแต่งมาดับแรกก็คือ
เก็ตเลย
ใช่เลย
เหมือนเขาเข้าใจว่าว่าว่าเรื่องที่เราอยากจะเล่ามันเป็นยังไงอะไร
อ่าฮะ
อ
อ่าแล้วต
เงี้ย
ืม
อน Billkin เข้าห้องอัด อัดร้อง
ครับ
ภาพแวบไหม
ภาพ
ความรู้สึกแบบเนี้ยที่มันเคยแบบเกิดขึ้นกับเราอ่ะ
ก็ต้องดึงมาบ้างดึงมาใช้บ้างครับ
ดึงมาดึงมาใช้บ้างนะฮะอืม
ใช่ พี่ชาวซื้อรถยังฮะ
อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
ซื้อรถยังฮะ
เอ้ยใกล้แล้วน้อง
อ๋อใกล้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวรอยินดีกับพี่ชาวนะ
สงกรานต์นี้ฮะ
เฮ้ยคันไหนคันไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวโทรไปคุยกับน้อง
<laughs>
<laughs> เขาข่าวว่าน้องก็มีเยอะอยู่
อ๋อไม่มีไม่มีครับผม
รู้จักคนเยอะอยู่
นั่งรถตู้ครับผมนั่งรถตู้
เออ
ซื้ออะไรอ่ะซื้อรถอีกแล้วเหรอ
อืม
อะไรนะฮะ
เราอ่ะซื้อรถอีกแล้วเหรอ
ก็เป็นรางวัลนิดนึง
อ่า
เออเอางี้สร้างอะไรกลุ่มแยกไหม
อ๋อ
<laughs>
เออจะไปขับกับน้อง
อ
อ๋อเหรอ
เขา เอ่
า
เธอจะซื้อรถอีกแล้วเหรอ
อ เออ
ผมไม่ซื้อแล้วผมไม่
อีกแล้วเหรอบิวกิน
ผมไม่มีผมไม่มีเงินผมจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อรถ
โอ้
มีหน้าล่ะออกมีห้น้า
โอ
เออ
ล่ะออกซิงเกิลถี่จัง
<laughs> ทำงานตั้งใจทำงาน
แล้วรีบเหรอ อ๋อตอนนี้ทำงาน
อ่าฮะ
ซึ่ง part ดนตรีกูเข้าเข้ามาเรื่องเพลงอีกแล้ว
ครับ
part ดนตรีอ่ะ
ครับผม
มันมีสีสันอะไรที่ใส่ให้มันดูแบบโอเค special ขึ้นมาอีก
ก็จริงๆอ่า arrangement ของเพลงนี้มันจะมันก็จะมี dynamic ของมันนะช่วงแรกมันก็จะค่อนข้างนิ่งๆหน่อยอาจจะเป็นเปียโนตัวเดียวอะไรเงี้ยมันอาจจะมีการเลือกโทนของเปียโนที่มันอุ่นหน่อย
อือหือ อือหือ
อืม
อืม
แล้วก็ อ่าคอรัสเพลงนี้จะจะจะไม่ค่อยเหมือนเพลงอื่นอะไรเงี้ยมันจะมีความเป็นกอสเปลขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เพื่อเหมือนกับว่า
อืม
ผมว่าด้วยด้วยด้วยอารมณ์ของเพลงด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ดนตรีจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้หนักมากนะครับไม่ได้เยอะมากเน้นเน้นเน้นอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นอีก
อืม
อืม
mood หนึ่ง
ครับ
ครับ
อืม
นะฮะ
พอพูดถึงดนตรีแล้วพูดถึงเบื้องหลังแล้วก็ต้องพูดถึงมิวสิก
อ่าฮะ
อ๋อ
วิดีโอ
ครับ
โอ้
ยัง
เป็นยังไ
ยน้ำตา
ไง
ง
ไหล
อ่าฮะ
เออเหมือนมันเหมือนบิวกิ้นก็ได้รับคมแบบ
นะครับ
feel แบบการแสดงอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะใช่ไหมเอ้ยอะไรเธอมาจิ้มฉันทำไมจ๊ะ
คือแบบ
ไม่รู้มันเห็นอันนี้มันอยู่ตรงนี้
นะ
<laughs>
เธอทีมงานบิวกิ้นเอาเข็มอะไรไม่รู้มาทิ่มฉัน
นี่นี่คลิปคลิปหนีบกระดาษเนี่ย
สะกิดสะกิด
โอ้
แล้วฉัน
โห
ศิลปินทำไลฟ์ดีเจผู้ดำเนินรายการ
อ๋อขอโทษขอโทษครับ
นะเพราะว่า
ทุกคนนะฮะไปฟังเพลงของพีพีเยอะๆนะฮะ
เฮ้ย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 
Billkin เออ
พีพีก็ต้องไปฟังด้วยเหมือนกันอ่า
ถูกนะเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ปล่อยมาเนี่ยก็จะเป็นแบบ feel chill ๆอีกหนึ่งสไตล์
ครับ ครับผม
นะครับซิงเกิลล่าสุดเนี่ยก็คือยิ้มน้ำตาเนี่ยมันก็ต้องแบบ skill ดราม่านิดนึง
โอ้ย อ๋อ ครับ
อันนี้เนี่ยการแสดงของบิวกิ้นเนี่ยพี่คิดว่าแน่นอนอยู่แล้ว perfect อยู่แล้ว
แต่ การแสดงของของบิวกินใน เอ็ม วี ไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้ย
นี่การแสดงของการแสดงของบิวกินตอนเนี้ย
โอ้ย อ๋อ
อันเนี้ยแหละ
ขอโทษขอโทษฮะ
อ่าฮะ
ที่เขาเรียกว่าลับคม
อ๋อ
อ๋อนะครับผมเป็นยังไงบ้างพอใจกับตัวเองไหมหลังจากดู เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อย
ก็พอใจนะครับพอใจแต่ผมก็กดดันมากนะตอนถ่ายเนี่ยเพราะผมไม่ผมไม่ได้แสดงมานานนานมากครับตั้งแต่ตั้งแต่แปลรักผมก็
อ่าฮะ คือไม่ได้เล่นดราม่ามานานมากแล้วใช่ไหม กี่ปีอ่ะ
แทบ โอ้ยสองสามปีอะไรเงี้ย
อุ้ยนานอยู่
ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้มาทำการแสดงแบบจริงจังอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ
อ๋อ
ยุ่งวุ่นวายกับงาน part อื่นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แบบไม่ได้กลับไปดูแล
อ่าอ่า
skill การแสดงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
แล้วทำยังไงอ่ะให้มันแบบ skill พวกนั้นกลับมา
ไปเวิร์กช็อปครับ
อ๋อมีเวิร์กช็อป
อ๋อเวิร์กช็อป
ไป
ด้วย
อืมโอ้โ
เวิร์กช็อปไปเวิร์กช็อป
ต้องทำการบ้าน
หทำจริงจังว่ะ
ไปเวิร์กช็อปไปเวิร์กช็อปใช่
อ๋อฮะใช่มีมีเวิร์กช็อปด้วย
มีเวิร์กช็อปด้วยครับเวิร์กช็อปกับพี่นิชาด้วย
จริงเหรอ
ใช่
นะฮะแล้วนางเอกนี้นางเอกมีใครเป็นคนเลือกน้องบิวกิ้น
อ๋อ
ก็จริงๆช่วยๆกันนะครับมีผมพี่เบลแล้วก็พี่นาราผู้กำกับอะไรเงี้ย
ครับ อ่
อ
จริงๆเขาบอกว่าเอ้
า
ืม
ย
อ่า
อ่าฮะ
ใครดีจะเหมาะกับเรื่องที่เขาคิดมาอะไรเงี้ยครับ
เออเออเออ
ครับ
ทำไมต้องเป็นนิชาเพราะนิชาจริงๆเขาก็แบบแต่เขาก็ดราม่าเก่งนะหมายถึงว่า
เออ อ้าวใช่
ผมว่าอืมผมว่าเขาเป็นผมผมว่าเรื่องเรื่องเนี้ยมัน
acting อะ
มันเป็นการแสดงที่อาจจะหนักกว่า เอ็ม วี ตัวผ่านๆมาอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราอยากได้
อืมอืม
เราอยากได้
นักแสดง
นักแสดงนักแสดงแล้วก็ผมว่าพี่นิชาเขามีความ cinematic อะไรเงี้ย
อืมอืม
อ่า
หมายความว่า
อืม
วิธีการเล่นของเขาแล้วก็หมายถึงว่า หน้าตาเขาอะไรเงี้ยดูยังดูแบบเป็นนักเรียนด้วยกันได้อยู่อะไรเงี้ย
อ่
อ่
ใช่
อื
าโอเค
า
ม
มันก็ต้อง match ด้วยกัน
แล้วได้ ร่วมงานกับนิชาแล้วเป็นไงบ้างครับ
โหประทับใจมากครับหมายถึงว่าผมผมว่าเราผมดูงานของเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่ง
เออ
อืม
แต่ว่าพอมาเจอเขาเวิร์กช็อปกับเขาอะวันนั้นคือสะพรึงเลยเรารู้สึกว่าเขาเก่งกว่าที่เราเห็น
อ่าฮะ
อีกเยอะเลยเหมือนกับว่าเขาเขามี เขามีของเขามีแบบพลังงานใช่ที่มันแบบเรารู้สึกว่า
พลังบางอย่าง
เออพี่พี่นิชาแบบเก่งมาก
เออ
เก่งจริง
อืม
ก็คือได้ร่วมงานรู้สึกใช่
ใช่เลย
อ่า
แล้วนิชาเขาได้ฟังเพลงนี้แล้วเขาว่าไงบ้างฮะยิ้มทั้งน้ำตา
เขาก็บอกว่า โอ้ยเพลงเพอมากเลยบิวกิ้น
เสียงนี้ด้วย
เฮ้ยสิ่งแบบนี้
เพลง เพลงเพอมากเลย
มึงไปเรียนแบบเขาเหมือน
อ๋อ <laughs> ใช่เขาว่าอย่างงี้
เดี๋ยวพี่โตโน่ก็ดุหรอก
อ๋อ
เอ
พี่โตโน่เขาน่ารักครับอ่า
อ อ่านะฮะพล็อตเรื่องพล็อตเรื่องเป็นยังไงครับสำหรับ
เออดี
เอ็ม วี ตัวนี้น้องบิวกิ้นฮะ
ก็จริงๆเรื่องของ เอ็ม วี เนี่ยมันจะเล่าถึง เหมือนกับว่าเริ่มเล่าตั้งแต่ช่วงวัยมัธยมอะไรเงี้ยครับว่าจริงๆแล้วในเรื่องจะชื่อโตกับชื่อออมอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าจริงๆโตเนี่ยจะเป็นคนที่
อ่า ครับ
ไม่มีความฝันรู้สึกว่าพอใจแล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพอใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่รอบตัวอะไรเงี้ยตัวออมก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าทะเยอทะยานมีความฝันอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ซึ่งตัวโตเนี่ยก็จะชอบออมที่ ออมอ่ะ บอกว่าการที่เราไม่มีความฝันนะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่มันผิดหรือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่มันเหมือนกับว่าเขาให้คุณค่ากับตัวเราในในในวันที่เรารู้สึกว่าทุกคนรอบตัว
อืม
กดดันเราว่าเฮ้ยจะเรียนอะไรต่อจะทำอะไรต่ออะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าอ่ะสุดท้ายก็เลย
อ่า
spark joy กัน
อ่
อ่
อะไรอย่างนี้ใช่
า เหมือนทำให้เราอยู่ใน
า
comfort zone แบบรู้สึกว่าเอ้ยปลอดภัยนะเออประมาณนั้น
ใช่รู้สึกว่าปลอดภัยอยู่กับเขา เสร็จปุ๊บก็เหมือนกับว่าก็มีเหตุอันต้องเลิกลากันไปด้วยเหมือนกับว่าออมก็จะไป
เรียนต่อได้ได้อ่า
ไปเรียนต่อไปที่อื่นไปตามความฝันเราก็รู้สึกว่าเราเราพอดีกับตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งวันวันสุดท้ายก่อนที่จะแยกกันอะไรเงี้ยออมอ่ะสอนเราขับรถ
อืม
อืม
<coughs> เราก็เลยเอา skill เนี้ยมาเปิดโรงเรียนสอนขับรถ
อ๋
อ๋
อะไรเงี้ยอ่ามันก็เป็น
อ
อ
เป็นแบบเป็นแรงบันดาลใจให้เรามาสอนขับรถ
ครับ
เราก็เลยซื้อรถด้วยบ้างมันมันด้วยเหตุผลนี้ได้ไหม
ก็ขับรถ เอ้ยอันไม่คนละอันนั้นตัวละคร
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
เออ
ไม่แล้วต้องต้องมีไปขนส่งด้วยกันนะพี่นะ
จะไม่ <laughs> ไปสอบไปขับขี่เหรอ
<laughs> ไปต่อทะบงทะเบียนอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ
แล้วมันเป็นซีนไหนที่แบบเป็นซีนที่แบบว่าโอ้โหดึงสุด
ก็จริงๆหลังหลังจากแยกกันไปอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราก็ไปไปสอนขับรถคนนั้นคนนี้เสร็จปุ๊บอยู่ดีวันหนึ่งออมกลับมา
อ่า
ออมกลับมาเพื่อที่จะเหมือนกับว่า recheck ความรู้สึกตัวเองว่าระหว่างเขากับเราอ่ะมันยังไปต่อกันได้ไหมอะไรเงี้ย
มันยังใช่ไหม
เหมือนเดิมไหม
ใช่สุดท้ายก็คือได้คำตอบก็คือไม่แล้วก็เลยเหมือนกับว่าสุดท้ายก็เลยโอเคไม่ได้มีอะไรคาใจแล้วทั้งคู่ว่าโอเคเราเราเราให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งโดยการที่กลับมาเหมือนกับว่าถ้าในใน
อ่า
เอ็ม วี มันก็จะมีเหมือนกับว่าออมกลับมาแล้วก็แบบกลับมานั่งอยู่ที่เดิมมากินข้าวด้วยกันเหมือนเดิมกลับมาขอให้โตสอนขับรถออมให้มันบรรยากาศมันกลับมาอยู่บนรถกันอีกครั้งหนึ่งได้กลับมารู้สึกความกลับมาหาความรู้สึกเก่าๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าคำ
ๆอืม
อืม
ตอบก็คือเหมือนกับว่า
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่อะไร
อ่
อ๋
เงี้ยก็เลยรู้สึก
า
อ
ว่าโอเคมันไม่ได้มีอะไรค้างคาใจแล้วว่ามันมันจะไปต่อกันได้ไหมสำหรับความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ยครับ
อ่าก็คือไปขนส่งกันไม่ได้แล้วครับ
อื ม ใช
<coughs> ใช่
ผมค่รับผม
ก็เลยยิ้มทั้ง
เออ
ต่อออนไลน์เอาใช่
น้ำตาเลย
ต่างคนต่างไปขนส่งกันเอง
เอางี้เดี๋ยวเรามาพูดคุย
ครับผม
นะถึงกระแสตอบรับ
เดี๋ยวเนี้ยขอเลขน้องบิวกิ้นด้วย
ครับ
และขอให้บิวกิ้นให้เลขหน่อยเพราะวันนี้หวยออก
วันนี้หวยออก
วันนี้หวยออกเหรอ
นี่หวยออก
ใช่ครับมีคนขอบอกว่าให้น้องบิวกิ้นขอเลขน้องบิวกิ้นด้วย
ขอเลขขอเลขบิวกิ้นหน่อย
รอบหน้ามาโปร มา Promote ซิงเกิลที่ห้าอาจจะต้องเรียกพี่ว่าท่านแล้วนะ
อ่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่อาจจะเป็นเศรษฐีในคำในวันนี้
า นี
พี่พี่ซื้อหวยเหรอ
่
<laughs> อยู่แล้ว
ซื้อซื้อซื้อเยอะไหม
ก็ระดับหนึ่ง
<laughs> ปก
ระดับที่เป็นท่านน่ะ
ปกติถูกถูกบ่อยป่ะ
ถูกแดกบ่อยมาก
<laughs>
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปเบรกกันก่อนและอย่าลืมติดแท็กของเราสำหรับแฮชแท็กยิ้มทั้งน้ำตา
อ่าโอเค
เอ็กแฉข่าวเช
X แฉข่าวเช้าเดี๋ยวก้
อ้
า
ลับมาครับ
าว
เอากลับมายืนต่อแฉ
ข่าวเช้าครับ
ข้าวเช้าจ้ะ
ชาพุทธตูมนะครับผมนะฮะ
ในคอมเมนต์น่ะ
X น้องบิวกิน
ในคอมเมนต์น่ะไม่ได้มีใครพูดถึงเพลงเลยนะฮะ
ครับผม
จะพูดว่า
มุมนี้หล่อมากหล่ออ่ะหล่อมากเลย
อ่า
โอ้บิวกิ้นไปทำอะไรมา
หล่อเกินแกวันนี้หล่ออีกแล้วบิวกิ้น
ใช่บิวกิ้นเนี่ยอันนี้รอบรอบที่สี่ที่ห้าที่เจอกันนะที่แฉ
เหมือนเหมือนเหมือนบิวกินผอมลงไปนิดนึงด้วยนะ
แต่วันเนี้ยรู้สึกว่าหนูหนู
ผอมลงผอมลง
ผอมลงใช่ไหม
หล่อมาก
ใช่
ผอมลงด้วย
หน้าชัดหล่อขึ้น
ครับผอมลง
มันคมไปหมดเลยหน้าแบบมันทำอะไรมาวะ
เลยอ่ะ ทุกมิติอ่ะ
ไม่ได้ทำเลยลดน้ำหนักครับ
เออ
อ่า
หล่อทำไมทำไมน้ำหนักลงขนาดเนี้ยหมายถึงว่าแบบเราคุมเหรอหรือว่าไงออกกำลังกายหนัก
cardio ครับ cardio
อ่า
อ่า
cardio ไปเรื่อยแต่ว่ามันก็จะแห้งหมดอะไรเงี้ย
อ่า
ให้มันลีนนะ
ใช่ครับ
อ่า
แต่หล่อเลยนะ
หล่อเลยทรงนี้หล่อเลยเนี่ย
ร่างแห้งไม่เป็นไรกระเป๋าอย่าแห้งพอ
โอ้ขอบคุณนะฮะ
อ่
โอ
จ้ะ
้
านี
ยตายละ
นะฮะ
่ครับผม
สุดอ่ะสุดจะหมดเวลานะแต่ว่าพูดคุยหน่อยว่ากระแสตอบรับ feedback เป็นยังไงบ้างสำหรับซิงเกิลนี้
ก็ดีนะครับดีใจมากเพราะว่าก็ตื่นเต้นเนาะแบบไม่ได้ปล่อยเพลงช้านานไม่รู้ว่า จะโดนเส้นไหมอะไรเงี้ย
อื
อืมโอ้ยโดน
อืมอุ้ย
มโดน
ต้อง
โดนนะ
ดิ
โดน
โดนดิ
เออ
ปล่อยมาก็ก็ใจชื้นใจชื้นนะ
เออ
เออนะฮะพอเพลงมันพูดถึงเรื่องวันวานที่เราบอกอะเนาะเรื่องอดีตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าอันนี้อยากรู้จริงๆนะอยากรู้แบบตามสคริปต์เลยไม่ได้อยากรู้ส่วนตัว
<laughs>
อย่าปิดทำไมอะ
อ๋อจะได้แบบรู้ว่าจะถามอะไรต่อแบบไม่ดูสคริปต์
เอาได้เลยถ้า you มั่นใจว่า you ไม่ให้อ่านสคริปต์เดี๋ยว I ถามในสิ่งที่ I อยากถาม
อ่ะได้
โอ้มันไม่ต้องใช้แล้วสคริปต์อ่ะไม่มีแล้ว
ไม่เป็นไร อ่ะได้เลยอยากถามว่า
อ๋อ
อ่า
ช่วงเวลาไหนไหมที่บิวกิ้นคิดถึงหรือในอดีตหรือว่า ช่วงเวลาไหนที่รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่แบบอยากนึกถึงอยากแบบ
คิดถึงอยู่บ่อย
คิดถึงอยู่บ่อยๆหรือมีบุคคลไหนไหมในชีวิตที่แบบ
ๆเป็นพิเศษ
เราคิดถึงเขาเออเขาอาจจะงานหนักเรางานหนักไม่ค่อยได้เจอกันเจอกันตามโอกาสตามงานอย่างเดียวแต่ว่าคิดถึงเขาเนี่ยมันมีไหม
อืม
ชอบสายตาบิวกิ้นที่มองมาตูมมากเมื่อกี้
ใช่
ก็มีบ้างนะ
ถ้าถามแบบนี้ให้พุทธตอบก็ได้
<laughs>
ไม่ต้องบิวกิ้นตอบหรอก
อ๋อเหรอ
ก็ก็มีมีนะหมายถึงว่าผมว่าพอพอช่วงนี้ทำงานหนักอะไรเงี้ยเราก็คิดถึง
ครับผม
หลายๆคนนะโอ๊ยเหลือสามนาทีแล้วครับมีเขียนเข้ามาอ๋อ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ซื้อเวลาให้
อ๋อโอเคก็คิดถึงที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะบอกได้กลับบ้านดึกไปก็แบบป๊าป๊ามาหลับไปแล้ว
อ่า นอนหมดแล้ว
เว้นวรรคไล่นะเมื่อกี้เห็นเว้นวรรค
ใช่แล้วก็ตื่นบางวันก็ตื่นเช้าออกมาเขาก็ยังไม่ตื่นบางวันตื่นออกสายเขาก็ออกไปแล้วอะไรเงี้ย
มีใครอีกไหมอ่ะพอที่บ้านครอบครัวมีใครอีก
ก็มีเพื่อนๆ
อ่า
ที่โรงเรียนสมัยเรียนด้วยกันอะไรเงี้ย
อ่าเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
ผมว่า
อ่าโรงเรียนโรงเรียน
เข้าโรงเรียน
ใช่เพราะว่าแบบตั้งแต่เรียนจบมาแบบเพื่อนที่สิงคโปร์ก็แบบเจอกันน้อยลง
อ่าอ่า โอ้อืม
อ่า
ใช่
มีใครอีกไหมนอกจากเพื่อนที่เซงกาเบีย
นะฮะเพื่อนไปละ
ผมก็คิดถึง
อืมอืม
พี่เลี้ยงของผมที่บ้านเหมือนกัน
อ๋อพี่เลี้ยง
ครับ
มี
ไป
ใช่
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
เพราะว่าเขาเลี้ยงผม
ด้วย
เออ
มาตั้งแต่เกิดเลย
ฮะ
เออ
ชื่อ
ฮะ
เออเออ
พี่ออสอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออ
อ่าฮะ
อยากแบบไปนั่งเมาส์กับพี่ออสอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่หมดไม่มีเวลาอะไรเงี้ย
อ่า
ไทยไลน์มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะได้ ได้ ได้คุยกับพี่ออสเสร็จแล้ว
เออมาแล้วอ่ะคนนี้เลยคนที่คิดถึงมากที่สุด
ฮะ ครับก็ปลาคาร์ฟที่บ้านอะไรเงี้ยผมก็ไปให้อาหารมันบ่อยๆสุดท้าย
อ๋อพี่ปะครับ
เอางี้
แบบ
เออ
บิวกิ้นเอางี้พี่สรุปแล้วกัน
อ่าฮะ
ฮะ
พี่ขอโทษแล้วกันนะ
<laughs> ฮะ
เอาเร็วเวลาจะหมดแล้ว
เวลาจะหมดแล้วเดี๋ยวกี้เขา
ให้
ให้น้อง
เร่งแล้ว
ฝาก
ให้น้องได้ฝากเพลงหน่อย
ตอนนี้แฮชแท็กยิ้มทั้งน้ำตา X แฉข่าวเช้าอยู่เทรนด์ Twitter อันดับสี่ของประเทศไทย
สุดยอด
อ่า
สุดท้ายให้บิวกิ้นโอ๊ยจะมาจิ้มฉันอีกแล้วนะ
นี่มันมีอีกตัวหนึ่ง
สุดท้ายให้บิวกิ้นฝากเพลงของพีพีฮะเป็นเพลง
เอ้ยเดี๋ยว
ให้ฝากเพลงน้องก็สิ
ครับก็เพลง
เขามาจิ้มฉัน
ลังเลนะฮะผมก็ปล่อย อ๋อ
ยิ้มทั้งน้ำตา
ดังตั้งตาเลยคงคงที่ไหนเนี่ย
จะยิ้มทั้งน้ำตา
จริงอ่ะ
ที่ใส่มันฝรั่ง
ครับก็เพลงยิ้มครับผมหลังโอ้โหได้ได้ได้เฮ้ยเดี๋ยวไปขายเขา
ลังเล เออ
music marketing
อ่าฮะที่ใส่มันฝรั่งนะ
ฮะ ก็เพลงยิ้มทั้งน้ำตานะครับผมตอนนี้ก็ ปล่อยไปแล้วนะทั้ง เอ็ม วี แล้วก็สตรีมมิ่งนะครับผม Behind the Scene ก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนะครับผมใครอยากรู้ว่าแบบเอ้ยทำงาน
ครับ
เอ็ม วี กันยังไงอะไรอย่างงี้ก็ไปดูได้มีทั้งตอนเวิร์กช็อปตอนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อ่าฮะ
ครับ
ฝากไปดูได้ที่ YouTube Billkin Entertainment นะครับผมแล้วก็สตรีมมิ่งก็ได้ทุกช่องทางเลยนะครับผม
ครับผม
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเป็นเพลงที่ตั้งใจทำมากๆแล้วก็มีความหมายต่อความรู้สึกมากๆครับผม
อ่า เอ็ม วี ปล่อยมากี่วันแล้วฮะน้องบิวกิ้นฮะ
เออ
เอ็ม วี ปล่อยมาหลายวันแล้วครับ
หลายวันแล้ว
ครับ
ครับ
ตอนนี้ยอดไปเท่าไหร่แล้วลูก
ตอนนี้ยอดมัน
เกือบสองล้านแล้วอ่ะ
หนึ่งจุดเจ็ด ครับผม
ว้าโห
ว้า
อ่ะเข้าไปชมกันได้นะครับ
ว
ยิ้มทั้งน้ำตานะครับ จากบิวกิ้นนะครับ
นะฮะ ได้เห็นการแสดงของน้องบิวกิ้นด้วย
ถูกต้องครับ
ครับผม
นะครับแล้วน้องนิชาด้วยนะฮะ
ครับ
จะโอ๊ย
อุ้ย เอ๊ะนี่เขาหยอกกันแบบว่า
อ๋อ
จิ้มกันไปจิ้มกันมานะฮะ
รอเลือดไหลอย่างเดียว
เอ้า วันนี้ตอนสี่โมงจะยิ้มทั้งน้ำตากันหรือเปล่า
อ่า
อ่า
วันนี้หวยออกอาจารย์ชาว
ของพี่เหรอ
ของพี่ชาวก่อนเลย
ที่ชอบใช่ไหม
ครับ
สามหกศูนย์
ทำไมอ่ะ
เจ็ดสามเจ็ดหกฝันมา
โอ้ย
อ๋อเหรอ
ฝัน
อืม
มันไม่ให้หลายเลขจังเลย
เยอะจัง
อ่าเนี่ยนี่มีอยู่แค่นี้
อ่ะพี่พุธ
อ่ะไม่มี ผมไม่ได้ฝัน บิวกิ้นขอสักตัวมีไหมฮะ
เก้าสี่ครับ
นะ
เพราะว่า
ฮะ
EFM
เน่
เอาแล้วเอาแล้วเป็นเรื่องเป็นราว
อ่า
อุ้ยคุณสุดยอดว่ะ
เก้าสี่
สุดยอดไหม
รอหน้างานเลย
เก้าสี่เลย
ครับผม
หมดเวลาแล้วเนี่ยเขาเร่งหมดเวลาแล้วค่ะเนี่ยเขาขึ้นจอไปแล้วเนี่ย
เออเอออ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มะตูมซื้อเวลาได้
ได้เลย
ได้
อ่า
อ๋อไม่ซื้อแล้วฮะ
เอาไม่ซื้อนะ
ขอขอบคุณลูกค้าที่น่ารักดีกว่าครับทุกคนพนมมือฮะ
โหรู้ตังค์เยอะครับผม
กราบขอบพระคุณรู้ใจประกันออนไลน์ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คเบี้ยประกันฟรีคลิกเลยที่รู้ใจ ดอท คอม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
All New Honda ดับเบิลยู อาร์ วี Drive My Day วันพิเศษสร้างเองได้ในทุกวัน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
B Dynamic Bond ยืดหยุ่นพร้อมทุกโอกาสลงทุนตราสารหนี้ทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณคร
ทพั
บ
ับเอาละครับผม
ครับอ้อ ขอบพระคุณมาก
วันนี้ขอบคุณน้องบิวกิ้นด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณ
ขอบคุณบิวกิ้นนะคร
ขอั
บ
นะครับ
บคุณมากที่มานะบิวกิ้นขอบคุณมากนะ
โอเค ขอบคุณน้องมะตูมขอบคุณพุทธด้วย
ขอบคุณ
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 ครับ
นะพี่
นะครับพรุ่งนี้มาพรุ่ง
ครับพี่ชาวครับ
ชาว
ขอบคุณครับพี่
นี้มา
มาครับ
อ่าพรุ่งนี้มานะครับขอบคุณ
บิว
อ๋อ
ทีมกล้องด้วยนะขอบคุณทีมอ่าน้องพี่กวงด้วยนะครับผมแล้วน้องสุตาด้วย
อะไรเนี่ย นะฮะ
นะครับเดี๋ยวอยู่ต่อกับน้องเคเบิลนะฮะ
โอ้ย ขอบคุณนะ
ครับผม
เดี๋ยวบิวกิ้นกับน้องมะตูมก็ไปจิ้มกันได้น้องต่อ นะครับผมยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับกับแฉ
ข่าวเช้า
เช้าพุธ
ตุ๊ตุ๊
สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
แฉ
ครับ
ข่าวเช้า
สนับสนุนโดย รู้ใจประกันออนไลน์ ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์เช็คเบี้ยประกันฟรี คลิกเลยที่รู้ใจ ดอท คอม All New Honda ดับเบิลยู อาร์ วี Drive My Day วันพิเศษสร้างเองได้ทุกวัน และ B Dynamic Bond ยืดหยุ่นพร้อมทุกโอกาสลงทุนตราสารหนี้ทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตา